แทนแทนสวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับ เรามารีวิวสัตว์ทั้งหลายแหล่กันนะครับ โอ้โห มีตัวอะไรบ้างครับเนี่ย โอ้โห มีคิงคองนะครับ นี่ อันนี้คือเจ้าคิงคองนะเราเปิดเจ้าคิงคองก่อนเลยนะครับ อืม นี่ครับเจ้าคิงคอง อืม อืมเจ้าคิงคองตาสีส้มนะครับ อืมอ่าโอเค อ่าดูอีกรอบหนึ่งนะครับ คิงคองสีส้มตาเป็นสีเขียว อืม นะ อ่าโอเค ดูตัวต่อไปเลยดีกว่า อืม ตัวต่อไปครับ อ่า มาดูเจ้าวัวนะครับ เจ้าวัว นี่ เจ้าวัวใส่ถ่านนะครับ อืม อืม เจ้าวัววิ่งมา อืม อ่า วิ่งกลับไป อ่า ดูต่อไปเจ้าม้านะครับ เจ้าม้า อืม อืม ม้า อ่า อืม เจ้าช้าง เจ้าช้าง อันนี้ก็เจ้าควาย อืม แล้วตัวสุดท้ายก็เจ้าช้างน้อย อืม โอเค ไปแล้วนะครับทุกคน บ๊ายบาย